สวัสดีค่ะเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะพบกันเป็นประจำวันอังคารถึงวันศุกร์เลยวันนี้หากท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายนะคะกับอาจารย์สมบัติวงศ์กำแพงค่ะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 023383834-6 นะคะอาจารย์สมบัติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะวันนี้ประเด็นที่เราพูดคุยกันนะเป็นเรื่องของอาชญากรรมแต่เป็นเรื่องของคดีฆาตกรรมอำพรางระหว่างที่รอสายท่านผู้ชมนะคะ
ครับ อืม ครับ
เรามาพูดคุยกันก่อนเพราะตอนนี้เนี่ยเรื่องของคดีฆ่าอำพรางแหมหายมีผัวเมียสองคนนะคะหายไป
จริง จริงเรื่องนี้ ต้องออกตัวกันนะฮะเรื่องฆ่าแกงกันเนี่ยไม่ใช่ทำ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะตอบได้ไม่ลึก
<laughs> นะคะ
<laughs> ไม่มีประสบการณ์
ไม่มีประสบการณ์นะคะสำหรับเรื่องนี้แต่ว่าการฆาตกรรมอำพรางเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วค่อนข้างเยอะนะเห็นหลายๆคดีที่ผ่านมา
<laughs> ครับ ครับ จริงจากข่าวเที่ยวนี้หลายคนสื่อเองก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่า
ค่ะ
ในกรณีที่เกิดประเด็นคดีฆาตกรรมอย่างนี้นะครับ และคนที่กระทำความผิดเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้
ค่ะ
เป็นคนที่ เก่งทางเรื่อง
ค่ะ
แนวคิดอะไรต่างๆเนี่ยมีความรอบรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
เวลาเกิดเหตุขึ้นมาเกี่ยวคนกับคนเหล่านี้การพิสูจน์จะยากมากๆ และจะมีการวางระบบวางกลไกที่สลับซับซ้อน
อืมค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคดีในอดีตตั้งแต่
อืม
นวลชวีใช่ไหมครับสร้างเป็นภาพยนตร์ขึ้นมา
ใช่นะคะ อืมค่ะมีฆาตกรรมอำพราง
จนกระทั่งถัดมาเนี่ย อีกหลายๆคนก็ล้วนแต่เป็นหมอทั้งนั้น
มีหมอเสมนะคะนะเรื่องพวกนี้จะแบบว่าคนยิ่งคนที่เป็นหมอเนี่ยมีเรื่องของความรู้ทางวิทยาศาสตร์มีเรื่องของการผ่าศพมีเรื่องของการเอา
ครับ อืม ครับ ครับ
พวกสิ่งของในร่างกายนะคะไปแอบซ่อนไว้นะการกว่าจะหาเรื่อง
อืม อืม
DNA เข้ามาตรวจสอบเนี่ยค่อนข้างยาก
ครับ แล้วความรู้สึกของคนที่ประกอบวิชาชีพแพทย์เองกับคนประกอบวิชาชีพทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
เท่าที่สัมผัสเนี่ยคนที่ประกอบวิชาชีพแพทย์เนี่ยจิตเขาจะแข็งกว่านะครับ
อืม
เขาจะไม่รู้สึกว่า กลัวกับการเห็นเลือดเห็นเนื้อ
ค่ะ ถ้าเป็นเราเรากลัวไปแล้ว
แล้วก็ เรากลัวฮะเรากลัว
<laughs> นะคะอืม
เราคงไม่กล้าสัมผัสแค่มีดกรีดมีดบาดหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจิตใจก็จะ
ค่ะ อืม
รู้สึกว่าหวั่นไหว
เริ่มหวั่นไหวอืมค่ะ
แต่ถ้าคนที่เป็นแพทย์เนี่ย เรื่องเห็นเลือดเห็นเนื้ออาจจะเป็นความรู้สึกธรรมดาการลงมีดผ่าตัดการทำการอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
อันนั้นก็อาจจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมหนึ่ง
ค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ได้แปลว่าใครเป็นคนทำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในข่าวเนี่ยจะสรุปอย่างที่หลายๆคนกำลังพยายามสรุปหรือไม่
อืมนะคะ อืม
วันนี้ถ้ามองในแง่ของกฎหมายเนี่ยกฎหมายจะต้องจบด้วยการพิสูจน์จนสิ้นสงสัย
ค่ะ
นะครับ
คือตอนนี้ฝากขังไว้ก่อนสำหรับหมอสุพัฒน์นะคะที่มีการนำไปฝากขังที่
อืม อืม ครับ
เรือนจำที่เพชรบุรีแต่ว่ายังไม่ได้ชี้ชัดว่าเขาเป็นคนไปฆาตกรรม
มันมี ครับมันมีพยานหลักฐานเบื้องต้นเท่านั้นเอง โดยเฉพาะปากที่ขณะนี้น่าจะเป็นจุด
ค่ะ
เป็นปมประเด็นเอกของเรื่องนะครับเรียกว่าต้องเป็นพยานปากเอกเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็คือตัวคนงานที่ตำรวจไปพบหลบซ่อนอยู่ใน
พม่า ค่ะ อืม
ป่าหรืออะไรนะครับที่ไปถามภรรยาเขาแล้วก็ตามไปพบออกมาด้วยอาการสั่นแล้วก็กลัวแต่ในที่สุดเนี่ยเมื่อตำรวจรับรองความปลอดภัยก็ได้เล่าอะไรบางอย่างออกมา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่นะคะ
และก็พูดถึงตัวผู้ต้องหาคนนี้ว่าได้มีการกระทำที่มี พฤติการที่ค่อนข้างที่ต้องเรียกว่าถ้าภาษาคนทั่วไปก็คือโหดนะฮะ
ค่ะ เรียกว่าทารุณโหดร้ายนะคะถ้าเป็นไปตามที่พยานปากเอกคนนี้เล่านะคะ
ใช้ ครับ แล้วตัวในกลาเองก็บอกว่าเบื้องต้นเลยเนี่ย
อืม อืม
ทำงานก็ไม่ได้ค่าตอบแทนใช่ไหมแล้วก็
ค่ะใช่
เวลาตัวผู้ต้องหาเขาโมโหเขามีอารมณ์ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ อืม
ทำร้ายร่างกาย
อืมนะคะ
แล้วก็จับมือของตัวในกลาเองเนี่ยซึ่งยืนยันบอกเอาเข้าเครื่องจักรบดจนกระทั่งมือ
อืมเข้าไปในเครื่องจักร นะคะ อืม นะคะ
ขาด
อันเนี้ยถ้ามันเป็นตามจริงที่อย่างที่คุณกาลาบอกเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้ก็น่าห่วง
เบื้องต้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูจุดนี้ก่อนนะครับเอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก็คือเท่ากับมีตัวพยานยืนยันว่าตัวเองถูก
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำร้ายร่างกายจนได้รับอันตรายสาหัสเสียแขนเสียมือไปเนี่ยนะครับโดยใครเป็นคนกระทำ
ค่ะ อืม
อย่างนี้ตัววัตถุพยานตัวพยานที่เห็นอยู่กับตัวเขาเองเนี่ย
ค่ะ
แขนขาดกับพยานบุคคลที่ยืนยัน
อืม
มันเป็นมูลเหตุเบื้องต้นนะครับว่า
อืมค่ะ
น่าจะมีพฤติการมีการกระทำอย่างนี้เกิดขึ้น
อืม
และหลังจากที่เอาคำบอกเล่าของเขาไปขุดในที่ดิน
ค่ะ
ตามที่มีการให้เบาะแสมา
อืม
ไปพบโครงกระดูกจริง
ใช่
และโครงกระดูกนี้ไปสอดรับกับ ปากคำของพยานปากนี้ว่า
ค่ะ
มีการยิง
อืม
คนอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่นะคะ
และอีกคนหนึ่งเนี่ย ให้กินยาพิษจนตายโอ้โห
อืมนะแล้วปรากฏว่าไปขุดศพขึ้นมาโครงที่เป็นโครงกระดูกเนี่ยปรากฏว่าก็พบด้วยนะว่าโครงกระดูกสองโครงมีการใช้กระสุนเหมือนใช้ปืนนะคะลักษณะ9มมไปยิงจริงด้วย
ครับ ครับ ครับ
หลังไทยทอย
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวประเด็นที่บอกว่าตกลงแล้ว
นะคะ
จากปากคำที่พูดของพยานบุคคล
อืมค่ะ
ไปประกอบกับ วัตถุพยานที่ได้จากโครงกระดูกที่ขึ้นมา
อืม ค่ะ อืม
มันสอดรับกัน
อืมนะคะอืม
แล้วบอกว่ามีการยิงก็มีการมีรูกระสุนที่โครงกระดูกนั้นจริงนะครับแต่ว่าจากปากคำที่บอกเล่ามาก็คือว่าโครงกระดูกเนี่ย
ลูกกระสุนจริงๆ ค่ะ
ยิงคนหนึ่งและคนหนึ่ง กินยาพิษนะครับแต่วันนี้มีโครงกระดูกขึ้นมาเป็น3โครงกระดูก
ค่ะ เป็นสามแล้วนะคะ
ไอ้โครงกระดูกอีกโครงกระดูกหนึ่งเนี่ยที่กระโหลกเนี่ยถูกยิง3นัด
อืม ใช่
นะครับ
คือสองโครงกระดูกเนี่ยถูกยิง อีกโครงกระดูกหนึ่งไม่มีรอยยิงก็น่าจะสอดคล้องกัน
ครับ ก็
นะคะ
โครงกระดูกที่1ที่2เนี่ย
อืม
ไอ้ที่ไม่มีบาดแผลมันจะรับว่าไปกินยาพิษหรือเปล่า
อืม
ตรงนี้ใช่หรือไม่อย่างไรเป็นเรื่องของทางนิติวิทยาศาสตร์จะต้องเข้าไปตรวจพิสูจน์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันจะพิสูจน์ได้หรือเปล่าตรงนี้น่าคิดนะครับ
ค่ะเพราะว่ามันตั้งปีสองปีแล้วนะคะอาจารย์
มัน
นะ
หลายปี
มันจะสามารถพิสูจน์ได้ขนาดนี้หรือเปล่า
น่าจะมากกว่า 3ปีสำหรับ2ศพแรกเนี่ย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวสารเคมีอะไรต่างๆสาเหตุในการตายมันจะพิสูจน์ได้ไหม
อืม
ตัวกระดูกจะตอบอะไรได้ไหม
ค่ะ
ตัวที่ทางนิติวิทยาศาสตร์บอกว่า กรณีอย่างเนี้ยต้องให้ศพร้องก็คือสืบจากศพ
อืม
ดูจากตัวศพเองดูจากโครงกระดูกเองเอาหลักนิติวิทยาศาสตร์เข้าไปจับ
ค่ะ ค่ะ
มันตอบอะไรได้บ้าง
อืม
แล้วกรณีถูกยิงเนี่ยวันนี้มันตอบได้เหมือนกันว่าถูกยิง
นะคะ ค่ะ
อะไรมีรูกระสุนที่ยิงเข้าไป
อืม
และมีคนพูดว่ายิง ในทางคดีเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
เวลาศาลจะลงโทษจำคุกใครสักคนหนึ่งนะในข้อหากระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องอาญา
อืม ค่ะ
หลักกฎหมายคือต้องพิสูจน์จนสิ้นสงสัย
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้สิ้นสงสัยอะไรที่ทำให้จบตอนนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับ
ค่ะ อืม
จิ๊กซอว์เบื้องต้นที่ต่อภาพกันทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับจะมีการกระทำความผิดจริง
ค่ะ อืม
เหมือนกับจะมีการฆ่ากันจริง
ค่ะ
คำถามก็คือว่าหนึ่งคือใครทำให้แขนขาด
อืม
อันนี้ในกะลาชี้ตัว
ค่ะว่าเป็นใคร
สองใครเป็นคนยิง
ค่ะอันนี้ยังไม่มีใครชี้ตัววิญญาณคงมาบอกไม่ได้ <laughs> นะคะ
ตัวพยานปากนี้
อืม
อาจจะเบิกความอีกเหมือนกันชี้ตัวเหมือนกันว่าตกลงแล้วก็คนนี้เป็นคนยิงเพราะว่าผมยังถูกบังคับถูกใช้ไหว้วานให้เอาศพไปฝัง
ค่ะ อืม อืมค่ะ อืม ค่ะ
และจุดที่ฝังเนี่ยเป็นอย่างนี้จริง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนกล่าวหากับคนที่ถูกกล่าวหา
ค่ะ
นั้นเวลาจะลงโทษคนที่ถูกกล่าวหาจริง สิ่งที่ต้องคิดต่อก็คือว่าตกลงแล้ว ใช้อาวุธปืน
อะไร
กระบอกไหน
อืมนะคะ
แล้ว อาวุธปืนตรงนั้นยังอยู่ไหม
อืม
แล้ว สามารถที่จะเอา
ค่ะ
วัตถุพยานคืออาวุธปืนนี้มาตรวจพิสูจน์ได้ไหม
อืม
รอยนิ้วมือ
ค่ะ
วิถีกระสุนแนวยิง
อืม
ตัวหัวกระสุน
ค่ะ
อยู่ในซากศพมีไหมนะครับเอาสิ่งเหล่านี้มาตรวจเป็นเรื่องการบ้านใหญ่ของ
อืม นะคะ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจอืม
พนักงานสอบสวน ของตำรวจที่ต้องพิสูจน์ออกมาให้ได้
ค่ะ อืมนะ
นะครับอันนี้แค่จุดแรกและสองศพหลังเนี่ยสามีภรรยา
อืม
เรียกเป็นศพไม่ใช่
ค่ะ
ยังไม่เห็นนะครับเอาว่าหายไปแล้วน่าเชื่
น่าจะเป็นสองคนนี้
อว่าน่าจะมี อันเป็นไปตอนนี้เจอเพียงหนึ่ง
อืม ค่ะ
ยังขาดอีกหนึ่งที่ต้องหาอีกนะครับ
อืมอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอืม
ว่าอยู่ที่ไหน แล้วค่อยเอามาหาคำตอบทั้งหมดเพราะนั้นไอ้พฤติการเหล่านี้เนี่ย
อืมนะคะ
ในทางการพิสูจน์ทางคดีเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้อง พิสูจน์ได้ว่าขณะกระทำความผิดคนนี้กระทำอย่างไร
อืม ค่ะ
ถ้าพิสูจน์ตรงนี้ไม่ได้เหตุการณ์ก่อนกระทำความผิด
อืม
มันต่อจิ๊กซอว์มาถึงขณะกระทำความผิด
ค่ะ
แล้วตอบได้ไหมว่าคนนี้เป็นคนทำ
อืม
หลังจากกระทำความผิดแล้ว เหตุการณ์หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
อืม
ต่อเหตุการณ์ก่อนเหตุการณ์ขณะกระทำความผิดและเหตุการณ์หลังกระทำความผิดต่อภาพทั้งหมดออกมา
อืมนะคะ ถ้าได้ภาพทั้งหมดแบบนี้
ตอบจนสิ้นสงสัยได้ไหม
อืมค่ะ
ถ้าตอบจนสิ้นสงสัยได้คดีนี้จบ
อืมแต่ถ้าไม่สิ้นสงสัย
ถ้าไม่สิ้นสงสัยทางปฏิบัติก็คือยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย
อ๋อ นะคะคือถ้าสิ้นสงสัยแล้วสามารถที่จะดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหากับทางหมอได้ถ้าสมมติว่าสิ้นสงสัยแล้วหมอเป็นผู้กระทำจริงๆ
ครับ คือทางตำรวจเนี่ยเบื้องต้นก็คือ
อืม ค่ะ
รวบรวมพยานหลักฐานจนกระทั่งน่าเชื่อว่าคนคนนี้กระทำความผิดจริงก็ดำเนินคดีไป
อืม ค่ะ อืม
แต่ศาลจะลงโทษหรือไม่เนี่ย
ค่ะ
ศาลจะฟังจนกระทั่งสิ้นสงสัย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นดีกรีที่
ค่ะ
ในการดำเนินคดีเนี่ย
อืม
น่าเชื่อว่า จะเกี่ยวข้องหรือมีมูลน่าเชื่อมีพยานหลักฐานเชื่อว่าเขาทำความผิด
ค่ะ อืม
ออกหมายจับ
นะคะ
ออกหมายจับเสร็จพิสูจน์สรุปส่งสำนวนเนี่ย
อืม
มีพยานหลักฐานเพียงพอที่ดำเนินคดีเขาได้
อืม
การจะลงโทษต้องสิ้นสงสัยเพราะฉะนั้นดีกรีของมันจะเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมนะคะ
ถ้าสุดท้ายในขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งเนี่ยทำแล้วไม่สมบูรณ์ 100% มันก็เป็นปัญหาที่กระบวนการยุติธรรมอาจจะลงโทษไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นต้องติดตามพยานหลักฐานต่อไปครับว่าใช่หรือไม่ใช่
ค่ะ อืม ว่าจะมีพยานอะไรออกมาอีกหรือเปล่า
เสื้อตัวนี้เป็นของใครจริงไหมแล้วถ้าตายมา3
ค่ะ อืม
ปีเสื้อยังอยู่แบบนี้ไหม
อืม
หรือศพนี้ตาย คนละเวลากับสิ่งที่
ค่ะ อืม
เล่าถึงเบิกความถึง
ค่ะ
นั้นทั้งหมดเนี่ยต้องหาคำตอบออกมาให้เคลียร์นะครับ
อืม นะคะคือถ้าไม่เคลียร์เจ้าที่ตำรวจสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้ไหมเพราะทางตอนนี้เองเจ้าที่ตำรวจก็ยังไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องของการฆ่าคนตายได้สำหรับหมอสุพัฒน์เอง
ครับ คือวันนี้มันจะมีหน่วงเหนี่ยวกักขังนะครับ
นะคะอืมใช่
มีลักทรัพย์หรือรับของโจร
อืมค่ะ
ไอตัวรถที่มาอยู่ในพื้นที่อันเนี้ยอยู่ได้อย่างไรแล้วมาได้อย่างไร
อืม ค่ะ
หน่วงเหนี่ยวกักขังเนี่ยมีไหม
อืม
นะตัวในกะลาบอกถูกกักถูกห้ามไปไหนถูกข่มขู่อะไรเนี่ยจริงไม่จริงนั้นทั้งหมดเนี่ยแต่ละข้อหาต้องพิสูจน์ข้อหาอะไรที่ฟังได้ก็จะพิจารณาลงโทษข้อหานั้นข้อหาอะไรที่ฟังไม่ได้ก็อาจจะต้องยกประโยชน์ไป
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในแง่ของประชาชนที่ติดตามรับฟังข่าวสาร
อืม
ที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องทำใจให้นิ่งนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็
อย่าเพิ่งไปฟันธง
ฟั งทั้งหมดให้ครบถ้วนเสียก่อนมันมีหลายคดีเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ อืมค่ะ
พอมีการให้ข่าวมาปุ๊บเนี่ยทุกคนฟันธง